สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อผินะยุคต้นนะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ มาวันนี้ก็มีเฮีย นายทหารใจดีนะครับ เอา เครื่องรางมาแบ่งปันนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อมาแบ่งปันนะครับ ก็เป็นเครื่องรางเล็กๆน้อยๆนะครับ ทั้งยุคต้นและยุคกลางและยุคปลายนะครับ ซึ่งมันมีความหลากหลายแล้วเขาก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าอ่ามันไม่มีอันไหนทำก่อนทำหลังนะครับ <laughs> มันมันมีแค่ยุคสมัยนะครับอ่ายุคนั้นเขาเล่นแบบนี้อ่ายุคนี้เขาเล่นแบบนี้ หรือ กรรมวิธีการแกะการทำของหลวงพ่อเนี่ยประมาณไหนนะครับ แล้วก็ชะมดเนี่ยโอ้โห อันนี้ตัวเท่าเอวผมเลยนะครับ <laughs> ก็ยินดีนะครับอ่าอย่างอันนี้มีดหมอนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ปกติอยู่แล้ว มีดหมอเนี่ยมีความที่ เก่าอยู่แล้วนะครับ นี่มันต้องเก่าขึ้นสนิมนะครับ ถ้ามันถ้ามันของของดิบของเดิมนะครับ นี่ก็ต้องทรงนี้เลยนะครับอ่าอย่าง อ่าอันนี้หัวหอมอ่ะนี่หัวหอมนางนางแอ่นนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ ก็ เป็นศิลปะที่สวยงามมากแล้วก็น้อยชิ้นนะ ผมผมเพิ่งเจอประมาณ สามสี่ ชิ้นเองอ่าแล้วก็ของหายากอ่าอย่างเงี้ยมันคือพื้นฐานอยู่แล้วอ่าอย่างนี้คือพื้นฐานอยู่แล้วที่ เขาเล่นกันนะอ่านี้ป๊อกเด้งดวงตาพระหนุนดวงพระสูตรพระ ดาวในพันนะอันนี้อันนี้ก็คืออันนี้เห็นไหมโซนเนี่ยอ่ะดูง่ายๆแต่พอมาอยู่ในโซนนี้เห็นไหม อันนี้คือเปิดโลกนะ เปิดโลกเนื้อเนี่ยโอ้โหสุดสุดจัดเลยนะ เปิดโลกเปิดโลกเนื้ออาถรรพ์นะดูดิน้ำมันยังเยิ้มอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีขุนแผนนะนี่ขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้ออาถรรพ์นะครับนี่หลังก็จะเป็นดาว อ่าหลังก็จะเป็นดาวนะครับ มีอ้างอิงจากในหนังสือปาฏิหาริย์นะ อ่าอ้างอิงจากหนังสือปาฏิหาริย์ก็มีหลากหลายเลยอันนี้เห็นไหมอันนี้คือไม้คูนะครับ มีการจารอักขระมากมาย อันนี้คือชะมดสามหัวนะ ต่อหัวกัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อ่า นี่ เป็นความที่นี่โอ้โหชะมดนะ ชะมดนะด้ามเป็นไม้คูนะ หาโคตรยากนะ หายากมากๆนะครับ ใครหาได้นะหามาให้ผมดูหน่อยนะครับ <laughs> หามาให้ผมดูหน่อยนะครับ นี่ นี่แล้วก็มีกุมงกุมารเต็มไปหมดกุมารดูดลกนะครับ เนี่ยมีพระกันภัยอ่ามีทั้งกะลานะครับ ปั้นนงปั้นหนิ่งเต็มไปหมดนะอันนี้ก็คือชะมดนะครับ หลากหลายรูปแบบเลย เป็นปลักขิกหัวชะมดนะ ตัวเล็กก็มีนะครับในดวงตาอาถรรพ์นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมมองว่า หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรอก ผมเนี่ยเอามาให้ดูเพื่อแสดงว่า มันมีการทำจริงๆ แล้วมันมีคนเล่นหามาก่อน ซึ่งของเหล่านี้อยู่กับ นายตำรวจนายทหารซะเยอะนะครับอ่ะผมจะบอกให้นะครับ เพราะว่าในยุคนั้นเขาซื้อแพงจริงนะครับ ถ้ามองกลับมาในยุคนี้นะครับ ราคาก็ลงพอสมควร แต่ว่าก็จะ อ่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วก็ความสมเหตุสมผลมากกว่านะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นให้มากขึ้นนะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนเชื่อผมหรอกว่าไอ้สิ่งที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันจริงหรือมันมันแท้แน่นอนนะ ผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลย สิ่งที่ผมโฟกัสนะครับ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นหลาย ๆ อย่าง ได้เห็นมุมมองในยุคแต่ละยุคในการเล่นหาในแต่ละคน ซึ่งตอนที่เขานายทหารเขาเล่นเนี่ย ผมยังเป็นแบเบาะแบบีอยู่เลยนะครับ ก็ได้เห็นของเหล่านี้ก็เป็นบุญตาบุญวาสนาของผมแล้วนะครับ แล้วก็อยากมาแชร์ความแลกเปลี่ยนเฉยๆ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า เออ ในยุคที่เขาเล่นเนี่ยประมาณนี้ และในยุคนี้เขาเล่นประมาณไหนนะครับ ก็ให้ทุกคนตัดสินใจก่อนที่จะเล่นหาแล้วก็ก่อนที่จะซื้อขายนะครับ อ่ะ หลายมุมมองหลายยุคหลายสมัยนะ ให้ทุกคนตัดสินใจซื้อกันเอง ให้ทุกคนวิเคราะห์กันเองว่าอันไหนจริงแท้ อันไหนดีจริง อันไหนประมาณไหนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ส่วนก่อนที่จะจบใน อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เนี่ย ก็ฝากกดติดตามไว้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ใครที่อยากเห็นเครื่องรางใหม่ๆ หรืออยากที่จะให้ผมมาแชร์เรื่องราวดีๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ